สวัสดีค่ะ Luxury กับ Tarot by นรมนวันนี้นะคะ เราจะมาดูดวงให้คุณว่าในเดือนมกราคมนี้มีราศีใดดวงเฮงกันบ้างนะคะ เราจะดูให้สี่ราศีนะคะ สี่ราศี <laughs> จะดูให้ค่ะว่ามีราศีใดดวงเฮงมั่งนะคะ มาดูกัน ราศีแรกนะคะ ราศีกุมค่ะ ราศีกุมนะคะคุณจะดวงดีและดวงเฮงค่ะ ราศีที่สองนะคะ ราศีราศีตุล โหดีใจออกนอกหน้าคือ ราศีตุลเหมือนกัน ก็ดีใจกับคนราศีตุลด้วยนะคะ คุณจะดวงเฮงในเดือนมกราค่ะ ราศีถัดไปนะคะ ราศีอืมแตนแตน ราศี เมษค่ะ แม่หมอตาดีมาก ราศีเมษค่ะ จะดวงดีดวงเฮงนะคะ ขออภัยด้วยสายตา ราศีสุดท้ายนะคะ ของเดือนมกราที่คุณจะดวงเฮงนะคะ โอ้จดจด <laughs> โทษค่ะ ราศี เอา อันนี้ ราศีเมษออกมาซ้ำนะคะ โอ้ดวงดีดับเบิลนะคะอ่ะงั้นเพิ่มให้อีกหนึ่งราศี ราศีที่จะดวงดีนะคะ ราศีสิงค์ค่ะเออนะ ดวงดีและดวงดีเรื่องอะไร เดี๋ยวเราดูให้คุณว่าคุณจะดวงดีเรื่องอะไรนะคะ อ่ะมาดูกันก่อนว่า ราศีเมษซ้ำก็เอาออกก่อนเนาะ ก็ราศีที่จะ ดวงดีในเดือนมกราก็คือมีราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีตุล และก็ราศี กุมค่ะ เราจะมาดูดวงให้คุณดูต่อให้คุณนะคะว่า คุณจะโชคดีเรื่องอะไร มาทาโร่ คุณจะโชคดีในเรื่อง ของ อ่างานพิเศษหรือว่าอะไรที่เป็น งานพิเศษเงินพิเศษหรือว่าคนพิเศษก็ได้นะเออว่าไป อะไรที่พิเศษพิเศษคุณจะได้แน่นอนในเดือนมกราค่ะ และ ดูให้อีกนะจ๊ะ อู้ การแข่งขันของคุณเนี่ย ที่คุณแบบว่า ต้องแข่งขันต่อสู้เนี่ยก็ มันมีอาจจะชะลอไปนิดนึงแต่ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะ ชนะในระดับถัดไปเพราะว่ามันกลับหัว การต่อสู้ที่จะได้รับชัยชนะในปกติแต่ถ้าเกิดเป็นกลับหัวเนี่ยก็คือต้องรอระยะเวลาไปหน่อยก็จะ ช้าไปนิดแต่สำเร็จ ก็จะเดือนถัดไปเดือนนี้ก็เฮงเรื่องพิเศษพิเศษไปก่อนนะ อ่ะ ต่อไป อ้าว ความรัก โอ้ อันล้นเหลือล้นหลาม มาจากไหน มาจากตัวคุณนั่นเองที่มีความรักและอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง และยังแบ่งปันเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นได้ด้วย แต่ปัญหาของตัวเองเนี่ยแก้ไม่ค่อยได้นะ กระซิบ <laughs> อ้าว ให้อีกใบหนึ่ง นี่ เรื่องราวใหม่ๆ โอ้ ขอกระปิดนิดนึง เรื่องราวใหม่ๆนะคะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแบบว่าเปลี่ยนแปลง เรื่องราวที่ดีๆค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีในเดือนมกรานี้แน่นอน และใต้สำรับของเราเป็นอะไรมาดูกัน โอ้ เอาเป็นว่าเมื่อเกิดเรื่องดีๆแล้ว เจ้านี้ก็ไม่มีผลนะคะ The Moon ก็คือความทุกข์ความเครียดใดๆเนี่ยจะหมดไปด้วยเรื่องพิเศษพิเศษของคุณแล้วกันเนาะ เอาตามนั้นนะ สวัสดีจ้า